ยังอยู่ที่เรื่องของน้องๆเยาวชนนะคะ พาไปที่จังหวัดยโสธรค่ะ ไปดูน้องๆที่มีความสามารถทางด้านวิชาการแล้วก็กิจกรรม แล้วก็ยังเป็นนักเรียนทุนพระราชทานด้วยนะคะ ติดตามในมุมข่าวเยาวชนค่ะ
มุมข่าวเยาวชนวันนี้พามาที่โรงเรียนบุ่งค้าวิทยาคมจังหวัดยโสธรครับ ซึ่งที่นี่มีน้องที่มีความสามารถทางด้านดนตรี และเป็นถึงนักเรียนทุนพระราชทานของในหลวงรัชกาลที่ 10 เดี๋ยวผมพาไปรู้จักน้องคนเก่งคนนี้กันครับ นี่คือการแสดงของวงโปงลางดอกฝ้ายคำและการร้องประสานเสียงของโรงเรียนบุ่งค้าวิทยาคมจังหวัดยโสธรซึ่งน้องหนุ่งหนิงกัญญรัตน์ตาเทพเป็นหนึ่งในนักดนตรีและนักร้องของโรงเรียนนี้ น้องหนุ่งหนิงเป็นนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4 ซึ่งได้รับทุนการศึกษาจากในหลวงรัชกาลที่ 10 ในทุนการศึกษาพระราชทานสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารเมื่อตอนศึกษาอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 ที่โรงเรียนบ้านช่องเม็กจังหวัดยโสธร ทำให้น้องได้มีโอกาสมาศึกษาต่อชั้นมัธยมปลายที่โรงเรียนบุ่งค้าวิทยาคมแห่งนี้ น้องหนุ่งหนิงเป็นเด็กที่มีผลการเรียนดีและชอบทำกิจกรรมด้านดนตรีอีกด้วย น้องหนุ่งหนิงบอกว่าการที่ได้เล่นดนตรีเป็นการช่วยคลายความเครียดและได้เจอเพื่อนๆได้ร่วมกันทำกิจกรรมซึ่งน้องหนุ่งหนิงชอบที่จะออกมาเล่นมาซ้อมดนตรีกับเพื่อนมากกว่าที่จะอยู่คนเดียว นอกเหนือจากการเล่นดนตรีน้องหนุ่งหนิงยังมีการร่วมทำกิจกรรมจิตอาสาของทางโรงเรียนอย่างต่อเนื่อง รวมถึงการเข้าร่วมเรียนในหลักสูตรรักษาดินแดนตามเป้าหมายที่ตั้งใจจะทดแทนคุณแผ่นดิน
หนูอยากเป็นครูภาษาอังกฤษค่ะ เพราะว่าอยากกลับไปสอนน้องๆค่ะ เพราะโรงเรียนบ้านช่องเม็กอยู่ห่างไกลจากตัวอำเภอค่อนข้างมากค่ะ แล้วก็ ครูภาษาอังกฤษตอนอยู่โรงเรียนช่องเม็กก็ สอนดีค่ะ เป็นครูที่ ทะเยอทะยานพยายามให้นักเรียน มีความรู้มากที่สุดค่ะ คือครูคนเดียวกันที่ ทำให้หนูได้รับทุนนี้ค่ะ คุณครูเห็นถึง ความตั้งใจของหนู หนูสัญญาว่าหนูจะตั้งใจเรียน แล้วก็กลับมาสอนน้องๆที่บ้านเกิดค่ะ
เป็นนักดนตรีซึ่งก็จะเล่นในตำแหน่งฉาบเล็กนะครับซึ่งเป็น
นายอภิชาติพวงชมพู ครูผู้ฝึกสอนวงโปงลางได้บอกว่า น้องหนุ่งหนิงเป็นนักดนตรีที่มีความสามารถของวงโปงลางดอกฝ้ายคำโรงเรียนบุ่งค้าวิทยาคม ซึ่งน้องหนุ่งหนิงเป็นเด็กที่มีความรับผิดชอบสูงทุกครั้งที่มีการซ้อมน้องหนุ่งหนิงจะมาตรงเวลาเสมอ และมีความเอาใจใส่อย่างมากในการฝึกซ้อมในตำแหน่งของตน ซึ่งครูอภิชาติยังได้บอกอีกว่าในอนาคตด้วยศักยภาพของน้องหนุ่งหนิงยังสามารถที่จะพัฒนาไปได้อีกไกลในเส้นทางสายดนตรี ด้านนางสาวสุจิตรา ประมาคตัง ครูผู้ดูแลนักเรียนทุน บอกว่าน้องหนุ่งหนิงเป็นเด็กที่มีความขยัน ตั้งใจเรียน เป็นที่รักของเพื่อนๆ จากการที่น้องหนุ่งหนิงได้เป็นนักเรียนทุนพระราชทานทำให้เป็นเด็กที่มีความรับผิดชอบสูง โดยทางบ้านของน้องหนุ่งหนิงประกอบอาชีพเกษตรกร หลังเลิกเรียนน้องหนุ่งหนิงก็จะกลับไปช่วยดูแลสวน ช่วยเหลืองานบ้าน เตรียมอาหารรอคุณพ่อคุณแม่กลับมาจากทำงาน อีกทั้งในส่วนของทุนการศึกษาที่ได้รับ บางส่วนน้องหนุ่งหนิงก็ได้มีการจัดสรรปันส่วน ไว้สำหรับการศึกษาต่อในระดับมหาวิทยาลัยในอนาคตอีกด้วย
ด้วยความที่เขาเป็นเด็กนักเรียนทุน แล้วเขาก็มีความรับผิดชอบในตัวเองอยู่แล้วระดับหนึ่งค่ะ ก็คือมีความขยันตั้งใจเรียนช่วยผู้ปกครอง ก็คือสอบถามกับผู้ปกครองที่บ้านเขาก็ หลังเลิกเรียนก็ช่วยกลับไปทำงานบ้านค่ะหุงข้าวทำกับข้าวรอคุณพ่อคุณแม่กลับมาจากสวนค่ะ ในส่วนของที่โรงเรียน นักเรียนก็มีความตั้งใจเรียนขยัน แล้วก็ช่วยเหลืองาน ในด้านของจิตอาสาคือช่วยเหลืองานคุณครู ช่วยเหลืองานชุมชนในกิจกรรมต่างๆของชุมชนค่ะ ในส่วนของเพื่อนก็มีความมีอัธยาศัยดี มี จิตเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ค่ะ กับเพื่อนในห้องเรียนของเขาค่ะ
ค่ะหนุ่งหนิงสมควรที่จะได้รับรางวัลนี้นะคะ เพราะว่าหนุ่งหนิงเป็นคนที่มี จิตสาธารณะ มีความเป็นผู้นำสูง มีความตั้งใจเรียน มีความมุ่งมั่นค่ะ แล้วก็มีเป้าหมายในชีวิตค่ะ เป็นคนที่มีความเป็นผู้นำสูง เวลาทำงานหนุ่งหนิงก็จะเป็นคนที่คอย บอกหัวข้อเพื่อนว่าทำไงบ้าง แนะนำอย่างนี้ค่ะ ก็ช่วยกันทำ ส่วนเวลาว่างหนุ่งหนิงก็จะมีเล่นบ้าง แต่ว่าก็จะช่วยเพื่อนทำงานค่ะ ก็ทำงานด้วยกันค่ะ ในเวลาว่างค่ะ
ค่ะถ้าบุคลิกภายนอกนะคะเขาก็จะแบบมีความร่าเริงสดใสค่ะมีความเป็นผู้นำมากเวลาแบบเรามีปัญหาอะไรเราก็ปรึกษานุงหนิงตลอดค่ะ แล้วก็การเรียนนะคะนุงหนิงก็จะเป็นคนที่แบบว่าช่วยเราทุกอย่างค่ะถ้าเราไม่ได้อะไรนุงหนิงก็จะช่วยเราตลอดค่ะ
สิบตำรวจตรีธีรวุฒิบุญแนบ ผู้อำนวยการโรงเรียนบุ่งค้าวิทยาคม บอกว่าได้รู้จักกับน้องนุงหนิงตั้งแต่เมื่อน้องยังเรียนชั้นมัธยมศึกษาตอนต้นที่โรงเรียนบ้านช่องเม็ก ซึ่งตอนนั้นตนก็ดำรงตำแหน่งเป็นผู้อำนวยการโรงเรียน และน้องนุงหนิงก็เป็นหนึ่งในสมาชิกของวงโปงลางของโรงเรียนบ้านช่องเม็ก และเป็นเลขาสภานักเรียน ตนจึงค่อนข้างคุ้นชินกับน้องนุงหนิงอยู่แล้ว และหลังจากที่ได้ย้ายมาดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนบุ่งค้าวิทยาคม ก็ได้พบกับน้องหนุ่งหนิงที่มาศึกษาต่อชั้นมัธยมปลายที่โรงเรียนนี้อีกครั้ง เสน่ห์ของน้องหนุ่งหนิงคือเป็นเด็กที่มีสัมมาคารวะ มีจิตสาธารณะชอบช่วยเหลืองานของโรงเรียน และเป็นเด็กที่มีความเป็นผู้นำ กล้าคิด กล้าแสดงออก อีกทั้งโรงเรียนก็ได้มีการสนับสนุนน้องหนุ่งหนิงตามนโยบายเรียนฟรี ทำให้เด็กทุกคนที่มาเรียนที่นี่จะไม่มีภาระค่าใช้จ่ายในด้านการเรียน ทางโรงเรียนจะดูแลเรื่องค่าใช้จ่ายให้ทั้งหมด และด้วยการที่เป็นโรงเรียนขนาดเล็กทำให้ครู นักเรียน ผู้ปกครอง ใกล้ชิดกัน ทั้งในด้านการติดตาม การดูแลนักเรียนก็สามารถทำได้อย่างทั่วถึง ผู้อำนวยการยังเน้นย้ำถึงความสำคัญของการทำกิจกรรมที่นอกเหนือจากการเรียน ให้นักเรียนได้ใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ ซึ่งกิจกรรมของทางโรงเรียนนอกจากมีวงดนตรีโปงลาง มีการร้องประสานเสียง ยังมีกิจกรรมฝึกให้นักเรียนปลูกพืช ปลูกข้าวตามฤดูอีกด้วย ซึ่งทุกกิจกรรมของโรงเรียนมีเป้าหมายเพื่อที่จะให้เด็กได้รู้สึกรักในการทำงาน เรียนรู้ในการทำงานเป็นทีม และสามารถนำไปต่อยอดเป็นอาชีพในอนาคตได้
มี การประเมินโรงเรียนต้นแบบสภานักเรียนระดับประเทศเมื่อปี 2563 ซึ่งกัญญาณัฐก็เป็นหนึ่งใน คณะกรรมการสภานักเรียน ตอนนั้นเขาทำหน้าที่เป็น เลขาสภานักเรียนนะครับ ในช่วงการประเมิน ก็ได้รับคำชื่นชมจากท่านคณะกรรมการว่า น้องกล้าแสดงออกกล้าตอบคำถาม แล้วก็มีบุคลิกภาพที่ดีนะครับ เหมือนเราได้ดูแลคน คนหนึ่งได้ในหลาย ๆ ช่วงวัย ได้เห็นพัฒนาการเขาได้เห็นการ สัมมาคารวะเขาได้เห็นบุคลิกของเขา ทำให้เรา ในฐานะที่เราเป็นครูก็รู้สึกชื่นชมในตัวเด็ก แล้วก็มีความภาคภูมิใจในตัวเขานะครับ
น้องหนิงถือเป็นตัวอย่างของเยาวชนที่มีความฝัน และอยากจะกลับมาพัฒนาบ้านเกิด เพื่อตอบแทนโอกาสที่ได้รับทางการศึกษา พิรินิจพบมาทีมข่าว NBTTV อีสาน รายงานจากจังหวัดยโสธร